เมาส์มอยเรื่องนั้นเรื่องนี้เคล็ดลับเศรษฐีเราก็มีมากมาย อาหารแซ่บๆหลากหลายทั้งหญิงทั้งชายดูได้ทุกวัยรอดูได้เลย สวยรวยแซ่บรับประกัน เมาส์มอยเรื่องนั้นเรื่องนี้เคล็ดลับ
โอ้
เอาละค่ะคุณผู้ชมคะกลับมาอยู่กับสวยรวยแซ่บและพี่เอชยากันต่อค่ะ
ยนะ
มาพูดถึงบทบาทการทำงาน
จ้ะ
ซึ่งวันนี้
ยังไง
มีเพื่อนๆถูกต้องค่ะ
ที่เกิดไปเมื่อกี้นี้แหละ
ไม่มีเพื่อนพี่ตายหมดแล้ว
ยังสิ โดยเฉพาะนะคะเขาจะมาเมาส์พี่เอกันค่ะ อยากรู้ไหมคะว่าเมาส์อะไรคุณไปทำเขาก่อนครั้งที่แล้วอ่ะคุณเอค่ะไปฟังกันค่ะ
ชยาเหรอโอ้ยเขาเป็นผู้ชายเขาเป็นผู้ชาย perfect
โอ้ที่สุด
perfect มาก
นี่เจเป็นอะไรฮะเวลากินข้าวด้วยกันเนี่ยมึงเคี้ยวเบาๆได้ไหมเนาะฮะมันมึงเคี้ยว
เหรอ
ทำลองทำเนี่ย
เคี้ยวเบาๆเป็นไหม เสียงดังมาก
นี่นะถ้าไอ้วอลเตอร์อยู่ด้วยตาย
เออ
เสียงนี่นั่งคุยกัน
นี่ไงสุนารีก็ถึงไม่อยากเธอมากินข้าวด้วยเพราะอย่างเงี้ยแหละ
ไม่ใช่คนดี
เวลาไปคอนเสิร์ตอะไรกับเราเงี้ยเนาะแต่งตัว
มึงจะฆ่าใคร
เออมันจะแต่งไปฆ่าใครอ่ะฮะ
มึงเช็คกล่องประวัติพวกกูก็ไม่ได้มีเพชรเยอะเหมือนมึงเย่ ไม่ต้องเพชรฆ่ากูขนาดนั้นก็ได้
แล้วไม่เพชรพอไม่เล่นเพชร
อ้าว
เล่นสีอีก
อยากจะเป็นอะไรพวกเอเวนเจอร์ไงมีผ้าคลุมด้วยผ้าแพรผ้าคลุมอ่ะผ้าคลุมไหล่อ่ะทำไม
บางทีก็ถามเพื่อนบ้างว่าเพื่อนมีเสื้อผ้าเยอะไหม
แต่งตัวนี่โอ้โห
เอามาเผื่อเราบ้างก็ยังพอว่า
เราแต่งประมาณนี้มันจะต้องเหนือกว่าเราไปอีก10 เท่าใช่ไหม
เราก็สู้มันไม่ได้เรื่องนี้เรายอมจริงๆเลย
ใช่มันติดยามากเลยนะ เดี๋ยวกระเป๋ามันมีแต่ยาเห็นไหมล่ะเดี๋ยวฟืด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 เดี๋ยวก็ สักพัก มึงอะไรนักหนานะ
ติดยาดม
สารพัดสารพันยาเลยเนาะ นั่นมันเป็นเพื่อนที่ดีนะเอ
เป็นเพื่อนที่ดี
ใจบุญด้วย
นะ
เรื่องบุญขอให้บอกนาง
ใช่ใจบุญ
นางทำ
ชอบช่วยเหลือเพื่อนอะไรเงี้ยเป็นคนน่ารักอะเอเป็นคนน่ารัก
โอ้ ตายแล้วติดยาเหรอพี่ ติดยาอะไรเนี่ย
ไหนมาดูไหน
ไหนยาอะไรไหนดูหน่อย
เคลียร์ให้คุณผู้ชมฟังก่อนว่ายาอะไร
มันแพ้อากาศและที่เป็นยาดมยาลมยาหม่องเนี่ยที่พกเอาไว้เนี่ยนะเราไม่ค่อยได้ใช้หรอก
แล้ว ทำไมคะ
พวกนางๆนี่แหละมันมาขอใช้
จริงเหรอ
จริงเดี๋ยวพอนั่งๆไปนะเดี๋ยวเอาอีกแล้วโอ้ไม่ไหวแล้วปวดหัวนู่นนี่นั่นเราก็ต้องฟักให้นางอะไรอย่างงี้ใช่แหมแล้วว่าเรากินข้าวนะแล้ว
ใช่ไหม
กินข้าวเสียงดัง
เสียงดังแจ๊บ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 นะ
อ่ะแล้วเวลาพี่เอกินเคี้ยวยังไง
พี่เคี้ยวปกติ
อ่ะในปกติของพี่คือ
ยังไงยังไง
ไม่จริง ไม่จริง
แล้วที่เขาเมากันคืออะไรอ่ะ
โอ้ คืออะไรทำไมต้อง
กินกับคุณวอลเตอร์ไม่ได้นะ
ไม่ได้วอลเตอร์เป็นคนที่แบบละเอียดละอ่อนมากเลยคือแบบมีเสียงน้ำลายนู่นนี่นั่นไม่ได้เคี้ยวเนี่ยต้อง คือเหมือน
เคี้ยวแบบไม่ให้มีเสียงเลย
ใช่คือไม่ต้องเคี้ยวก็ได้บอเตอร์กลืนเลยใส่ไปแล้วกลืนเลย นะครับ
แล้วทำไมพี่กินอร่อยอร่อยมากเหรอเขาถึงเมากันอ่ะ
แม่มันก็อย่างนี้แหละเวลาอยู่ในตามเพื่อนฝูงอะตั๊กพูดมาก
เดี๋ยว
ตั๊กนะไม่ใช่แค่ดังนะตั๊กไม่ใช่แค่เนี่ยที่ทำน่ะคือตัวเขานะ
พี่ตั๊กเหรอ
ใช่ที่พูดออกมานะคือตัวเขาทั้งหมดเลยนะ
จริงหรือเปล่าเนี่ย
ใช่แล้วกินนะวันดีอยู่ดีนะวันดีคืนดีนะไม่ได้กินเฉยๆนะจ๊ะ
ยังไงคะ
ร้องด้วย
ร้องไงคะ
แล้วกินต่อ
จริงเหรอ
คืออะไรปีดอ่ะ
ไม่รู้เหมือนหมูติดสัตว์ไงก็ไม่รู้
เดี๋ยวเดี๋ยว พี่เอคะหลังไมค์แม่เขาเมาส์มาด้วยว่าพี่เอเนี่ยชอบนิสัยไม่ดีแกล้งหลับ แล้วก็แอบฟังเขาเมาส์กันจริงไหมเล่ามา
ไม่ได้แกล้งหลับคือมันช่วงเป็นช่วงที่รอมันเป็นช่วงที่รอแล้วเราก็นอน
เหรอหลับตา
แล้วเราก็นอนอยู่อย่างนี้
แล้ว
เขาก็เดินเข้ามาเขาก็เดินเข้ามาแล้วสาวๆเขาก็คุยกันเจ๊สุเลยอ่ะ
คนแรก
พี่สุว่าไงคะ
ตั๊กทำไงดีวะตอนนี้ แห้งว่ะ
ปากแห้งเหรอคะ
อะไรแห้งอะไรแห้ง
รู้กันนะคะว่าแห้ง แห้งค่ะแล้วก็ภาษาผู้หญิงอะเขาก็คุยกันนะแล้วก็ โอ้คำไทยมาเต็มๆเลย เฮ้ยเจ๊ต้องอย่างนี้สิของหนูก็แห้งว่ะ แล้ว เราจะลุกไปก็ใช่ที่เอ๊ะทำไงดีวะ
ทองเขาไวทองมันก็ต้องแห้งเป็นธรรมดา
นั่นแหละสรุปว่าไป
พี่ทำไง
พี่ทำไงพี่ก็นอนฟังสิ ให้พี่ทำยังไงได้ล่ะ
แล้วเขารู้ไหมว่าพี่แบบรู้เก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ย
คุยกันเสร็จแล้วหันมาอ้าวพี่ตู่เออยู่นี่
ไม่ทำไมรู้ไหมรู้หมดเลยว่าแห้ง
ไม่ดีไม่ดีพี่เอแบบว่าเปิดมาบอกว่าของพี่ก็แห้งเหมือนกัน
ของพี่เอไม่แห้ง ของพี่เอจะแห้งได้ไงล่ะ ถามพี่เอจริงๆค่ะว่าเห็นพี่เออยู่ในวงการมานานมากๆแล้วเนี่ยไม่เคยหายหน้าหายตาไปจากวงการเลย อยู่หน้าจอตลอด
อยู่มากี่ปีแล้วพี่
เคยนะพอหลังจากที่ถ่ายละครไปนั่นน่ะแล้วพี่
เคยเล่นละครคู่กันนะคะ
จริงป่ะ
ใช่
ประมาณ 14-15 ปีที่แล้ว
เขารู้หมดว่าแก่
แล้วหายไปไหนพี่ตอนนั้นน่ะ
พี่ขี้เกียจอยู่พี่ขี้เกียจแล้วคือแบบหยุดพักแล้วไม่ไปไหนแล้วพักเลยแต่ว่าพอกลับมาแล้วอะค่ะเราก็ต้องดูแลตัวเองให้ดี
คือได้ข่าวมาว่าไม่ว่าพี่เอจะหายไปไหนนานแค่ไหนหรือว่าอยู่กลับมายังไงแม่ยกเหนียวแน่นมาก
ถูก
เขาติดใจอะไรแล้วก็ที่สำคัญคือถึงแม้พี่จะเปิดตัวว่าพี่มีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วมีภรรยาแล้ว พี่ก็ยังมีเสน่ห์มากกับแม่ยก
จริงเป็นคนมีเสน่ห์
นอกจากรูปร่างหน้าตาดีที่ผมปฏิเสธไม่ได้แล้วเนี่ยนะ
ขออนุญาตอ้วกค่ะ
แม่อ๋อมคะ แม่ยกดักตบนะคะ
ไม่ขออนุญาตอ้วกในความ
เธอพูดดีๆนะเดี๋ยวรุ่นมหาลัยหมากย้อยของฉันนะ
เออ เออ
อะไรหมากย้อย
มหาลัยหมากย้อยของฉันมานั่งเชียร์อยู่
ยังไงคะมี
เออ
ไม่จริงๆแล้วเนี่ยเรื่องความหอมพี่ไปเล่นลิเกเนี่ยนะพูดเลยบอกว่าพี่เป็นคนที่ติดน้ำหอมมาก
เสน่ห์ แต่หอมจริงนะเนี่ย ค่ะ
เวลาเล่นลิเกเนี่ยยิ่งหน้าหนาวหน้าลมแรงๆเนี่ยนะเวลาที่พี่ก่อนที่จะออกไปยืนข้างฉากปั๊บเนี่ยกลิ่นน้ำหอมพี่เนี่ยลอยไปหน้า
พอลมกระพือปุ๊บ
เขาจะรู้เลยว่าเอชยามาแล้ว
เวทีแล้ว ใช่ครับ
พี่แต่ขอถามหน่อยนะอย่างใส่ชุดลิเกถ้ามันหน้าร้อนล่ะ
อะไร
อุ้ยมันต้องกินเหงื่อเหม็นเขียวเหม็นเปรี้ยวไหมพี่
มันอับไหมเพราะเหงื่อต้องเยอะ
เป็นเหมือนกันเพราะว่าจริงๆอ่ะเราอยู่กับแสงไฟด้วยเวลาออกไปหน้าเวทีอย่างเงี้ยตรงเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญเพราะ
ค่ะ
เออ
ว่ากลิ่นแป้งเนี่ยนะบางทีถ้าเราทาไปอ่ะแต่พี่อ่ะโชคดีอย่างหนึ่งพี่เป็นคนที่ไม่มีกลิ่นตัวอยู่แล้วแต่ถ้าเกิดว่าได้น้ำหอมเข้าไปช่วยเนี่ย
ที่หอมเพิ่มมันเพิ่มเสน่ห์
มันจะช่วยได้มันเพิ่มเสน่ห์แล้วตัวพี่เองอ่ะพี่ติดจริงๆพี่ติดน้ำหอมและแม่คุณแม่อยู่ เยอรมันอะไรเงี้ยแกก็จะส่งน้ำหอมต่ออะไรมาให้เยอะแยะมากมาย
เอาแสดงว่าพี่ก็ใช้น้ำหอม counter brand มาตลอด
โอ้โหเยอะมากตุ๊กตา
ถูกไหม และอะไรทำให้พี่มาตัดสินใจใช้ Madame fin
ก็ตัวแม่ทั้งหลายแหล่นี่แหละครับ โอ้โหแต่
เห็นตัวแม่ใช้กันเยอะเลยลองใช้บ้าง
ตัวแม่ตัวพ่อในวงการใช้กันแล้วพี่ไปจัดรายการไงแล้วเห็นเขาท้อกันใช่ป่ะแล้วพี่ก็เอามาใช้แล้วเขาหนูแหละให้พี่ไปด้วยพี่ก็ชอบเลยอ่ะเพราะว่า
พี่ชอบกินไหนอะเนี่ย
จริงๆพี่ใช้ฟินอินแบ็คนี่ใช้ตัวนี้แต่พอมาตอนหลังใช่ครับแล้วแต่มาตอนนี้นะกลับมาชอบอันนี้แล้ว
เซ็กซี่โอ้ผู้ชายเซ็กซี่
In Love
ฟิน in Love
ไหนพี่เอบอกว่าสิ่งที่พี่อ่ะตัดสินใจเลยก็ไม่ใช่จากการที่คนเขามา
มาชอบ In Love
talk อย่างเดียวพี่ได้ไปลองกับเจ้าหมวยเล็กใช่ไหม
ไอ้หมวยเล็กชอบ
อ่ะพี่เล่าให้หนูฟังหน่อย
หมวยเล็กคือใคร
หมวยเล็กคือรถเมย์
ค่ะ
แล้วก็นางกำลังจะมีผัวแล้วนะครับเร็วๆ
ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ
กำลังจะมีข่าวดีแล้วนะครับกับน้องพี่
อ่ะ
ก็ไอ้หมวยเล็กเนี่ยก็ฉีดกันไปแล้วก็ไปล้างมือเพราะว่าเรากินอาหารกินอะไรเข้าไปใช่ไหมแล้วก็ไปล้างพอฉีดไปแล้วอะหนูน้ำหอมอะมันติด
มันยังมีกลิ่นอยู่
มันยังมีกลิ่นอยู่เลยแล้วมันติด
ทั้งที่ล้างมือไปแล้ว
ล้างไปแล้วแล้วเราก็เลยชอบตั้งแต่นั้นมานะครับแล้วจริงๆอ่ะพี่ฉีดมานะพี่ได้ไปแล้วพี่ฉีดมาตั้งแต่เช้าอะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็มาทอล์กในรายการกันอย่างเงี้ยครับพี่มีพี่ไก่วรายุทธพี่มีใครต่อใครมากันอย่างเงี้ยพอฉีดไปอ่ะผมก็บอกนี่พี่ลองดมของผม
อ่า ค่ะ อ่า
ยังอยู่เลยตั้งแต่เช้าจนเย็น
อ๋อ
คือมันติดนานติดทนด้วย
มันติดทนนาน
แล้วพี่ฉีดก็
ทน
หอม
กลิ่นหนึ่งคนอื่นฉีดก็กลิ่นหนึ่งใช่ไหมมันแปลกตรง
ใช่
เพราะกลิ่น
เนี้ย
มันแปลกตรงนี้ลูกเล่นมันเยอะตรงนี้แหละที่บอกว่าแปลกใจมากๆ
แปลกจริง
คือชอบที่มันมีกลิ่นเอกลักษณ์เฉพาะตัวใช่ไหมพี่
เดี๋ยวก็ ใช่หนูเวลาที่สมมุติพี่ฉีดเอาไปเนี่ยนะครับฟินอินแบล็กเนี่ยฉีดเหมือนกัน
อ่ะสมมติฉีดฟินินแบ็กมาอ่ะพี่
ฉีดฟินแบล็ก
ฉีดมาเนี่ย
เอฉีดฟินินแบ็กแล้วถ้าเกิดพี่เอฉีดกับตุ๊กตาฉีด
คน
คนละกลิ่น
ละเรื่องเลยคนละกลิ่นเลยใช่
เวลาที่มันผสมกลิ่นเหงื่อกับกลิ่นกายใช่ไหม
คุณแล้วผมจะบอกนะว่าถ้าเกิดว่านะมันมีกลิ่นเหงื่อของเราเนี่ยผสมออกมานะครับคนที่ออกกำลังกายผู้ชายอย่าปล่อยตัวนะจ๊ะเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้นะมันคือเสน่ห์นะแล้วตอนนี้เราก็ต้องดูแลตัวเองนะครับ
เออ ค่ะ ค่ะ
เวลาที่ผู้ชายถ้าเกิดไปออกกำลังกายด้วยอะไรด้วยเนี่ยนะครับกลิ่นเหงื่อที่ออกมาเนี่ยมันกลายเป็นเสน่ห์อีกเพราะมันมีความหอมของ Madame Fin เนี่ยครับ
ค่ะ
มันจะออกมาเลยแล้วมันก็จะเป็นกลิ่นเฉพาะ
เดี๋ยวเอาไปเลยขวดหนึ่ง
นี่วันออกกำลังกายสีเขียวไหมมอร์ฟินนี่เลยฉีดเลย
แม่ชอบออกกำลังกายกับสามีอ่ะ
ใช่ใช่
อ่ะคุณ
แม่หอมจริงๆ
แม่อ๋อมชอบ
ใช้
จริงคุณผู้ชมต้องบอกว่า Madame Fin เนี่ย
เธอ แล้ว ฉัน ตุ๊กพี่
เดี๋ยว
โอ้โห ขโมยซีนมากพี่เอสู้เลยสู้นางหน่อยสู้างหน่อย
เดี๋ยว โหมันเล่นของกลางรายการเลย โหปล่อยของกลางรายการ
มันหอมมาก
หอมมากแล้ววันนั้นเนี่ยที่ไปเจอกับพี่หนุ่มกรรชัยอ่ะนางใช้อันนี้ Fin in Love
ฟินิเลิฟ
ใช่พี่หนุ่มกรรชัยชอบ Fin in Love มาก
ตายแล้วเป็นผู้ชายหวานอย่างเงี้ยเหรอพี่หนุ่ม
เป็นผู้ชายหวานเธอและพี่ก็เลยฉีดผสมกัน
อ๋อนี่ผสมกันผสมกัน
ใช่
พอผสมกันบอกเออเว้ยมันมีลูกเล่นจริงๆ
คือน้ำหอมอื่นถ้าผสมกันน่ะกลิ่นมันจะเพี้ยนถูกไหมพี่เอ
ถูก
แต่ Madame fin ยิ่งผสมกันน่ะ
ของพี่ผสมแล้วเป็นไงเดี๋ยว
ยิ่งหอมนัวคุณผู้ชม
ดีผสมอย่างนี้สองดีอ่ะ
อันนี้สามกลิ่นอันนี้สามกลิ่นใช่ไหม
เอหอมไหมเอหอมไหม
เอ หอมมากเลยอ่ะ
เอนี่หรือเอสามีเรา
เอผัว
เอนี่ก็หอม
เดี๋ยวให้ผัวด้วยผัว
คุณเอางี้ดีกว่าเดี๋ยวรีบบอกกับพ่อแม่แม่ดีกว่านะครับคุณผู้ชมจ๋าบอกเลยบอกว่าผมมาทั้งทีเนี่ยนะครับมีสิ่งดีๆมานำเสนอในวันนี้นะครับอยากให้เปิดใจจริงๆ Madame fin เขาดีจริงๆครับปกติเนี่ยซื้อ2ขวดนะครับ2ขวดเนี่ยนะฮะในราคาปกติเนี่ย
บอก ค่ะ
2,580 บาทแต่วันนี้นะครับเหลือเพียง
ค่ะ
1,990 บาท
โอ้
ผู้ชมที่สั่งมาในตอนนี้เลยนะครับ
ก่อนรายการจบนะคะย้ำ
ก่อนรายการจบเร็วๆรีบโทรเลยอย่าคิดมากโทรเถอะครับ
รับฟรีอะไรคะพี่เอ
รับฟรีไปเลยนะครับคุณผู้ชมครับน้ำหอมฟรีอีก1ขวดนะครับเป็น3ขวดนะฮะได้ไปแล้วนะฮะยังไม่พอเท่านั้นครับ
มีอะไรอีกคะนี่
ผมจะให้อีกครับนี่
เอ
โลชั่นดอกไม้นะฮะมี2หลอดด้วยกันนะครับนี่เอาไปเลยครับ
โอ้ หลอดใหญ่ๆแบบนี้2หลอด
หลอดใหญ่ๆ2หลอดนะครับไปทาก่อนนะแล้วค่อยฉีดน้ำหอมนะมันจะหอมมากติดทนนานเลยครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะฮะยังไม่หมดครับ
มีอะไรอีกคะ
สบู่ครับสบู่ตัวหอมอีก2ก้อน
โอ้โห
ให้ไปเลยครับทั้งหมดเนี่ย7ชิ้นเนี่ยเอาไปเลยครับราคาปกตินะฮะ
ค่ะ ค่ะ
6,230 บาทนะครับแต่วันนี้จ่ายเพียงแค่ 1,990 บาทเท่านั้นครับ
โอ้โหเดี๋ยวพี่เอ
เบอร์โทร
ซื้อ2 แถม5
ซื้อ2แถม 5 แทบจะให้กันแล้วเนี่ยเอาเลยเร็วๆอย่าคิดมาก
เบอร์โทรเบอร์โทร
แอดฟินอะไรคะแอดฟินอะไร
เบอร์โทร
แอดฟิน26นะครับมีแอดนำหน้าด้วยนะครับฟิน26นะครับหรือโทรศัพท์นะครับโทรมาตอนนี้เลยครับอย่าคิดมากนะฮะ02
ค่ะ
030 0033
ใช่ค่ะ
ค่ะพี่เอไม่โกรธใครใช่ไหมไม่ได้โกรธใครนะโอเค
ไม่ได้โกรธครับ เพราะว่า
นั่งเอ๊ะนางโกรธใครหรือเปล่า
ไม่อยากให้เขาได้จริงๆคุณรีบโทรมาเลยนะตอนนี้นะครับ7ชิ้นนี้นะครับในตอนนี้นะ
ราคาคุณผู้ชมปกติเนี่ยนะคะ 6,000 กว่าเลยนะคะแต่คุณผู้ชมเนี่ยจ่ายเพียง
ใช่
1,990 บาทเท่ากับซื้อน้ำหอม2ขวดแถมน้ำหอมอีก1ขวดโลชั่นดอกไม้อีก2หลอดใหญ่ๆแล้วก็สบู่ตัวหอมอีก2ก้อนอาบน้ำหอมทาโลชั่นฉีดน้ำหอมแอดฟิน26คุณผู้ชมมี at sign ข้างหน้าแล้วก็
ค่ะ
FIN 26แล้วก็รวมไปถึงเบอร์โทร 02 030 0033 ขออนุญาตให้แค่จบรายการนะคะ
รีบโทรมานะ
เพราะตอนนี้แม่ยกพี่เอจองเต็มหมดแล้วนะคะ
โลชั่นก็เลิศมากนะคะทา
อยากให้บอกโลชั่น
ทำ
ปลายโลชั่น
คุณแล้วซื้อของแท้ดีกว่านะครับแล้วได้โปรขนาดนี้นะโอ้โหอัดแน่นๆขนาดนี้นะครับรีบสั่งกัน่ไปนะครับนี่
ใช่ค่ะ ใช่ ใช
ค่ะ
ใช้โลชั่นก่อนแล้วฉีดน้ำหอม
โลชั่นเลิศมากถูกต้องค่ะมันจะติดทน 24 ชั่วโมงเลยค่ะคุณ
ต้องบอกคุณผู้ชม ถ้าคุณผู้ชมเนี่ยได้ทาโลชั่นดอกไม้ตัวนี้นะคุณผู้ชมนะแล้วคุณผู้ชมฉีดน้ำหอมตามนะลงไปอาบน้ำแหวกว่ายในทะเลก็ไม่หลุดคุณผู้ชม
นะ หอม
บอกเลยว่าหอมยันลูกบวชอ่ะเพราะฉะนั้นนะคุณผู้ชมตัวนี้ถ้าไม่ดีจริงดาราไม่ใช้เยอะ
โอ้ คุณ และสบู่นะฮะอีก2ก้อนนี้นะขอบอกเลยนะเวลาไปอาบน้ำนะครับเดินออกมาจากห้องน้ำเนี่ยทำสบู่ตกได้เลยนะครับครับผัวใช้หอมเมียจริงๆนะฮะ
ทำสบู่ตกได้เลย ค่ะ หัวใช้หอมยันเมีย เพราะฉะนั้นวันนี้คุณผู้ชม พี่เอขาน้ำหอมทั้งหมดได้ไป 3 ขวด
3 ขวดแล้วโลชั่นอีก 2 หลอดสบู่อีก
โลชั่นอีก 2 หลอด สบู่ตัวหอม
2 ก้อน 7 ชิ้นนี้นะครับ ในราคาปกตินะครับ 6,230 บาทนะครับ แต่วันนี้เหลือเพียง
ค่ะ
1,990 บาทเท่านั้นครับ เอาไปเลยครับ
โอ้
ไปเลยเอาไปเลย
ย
7ชิ้นเนี่ย
อย่าลืมนะคะ add ไลน์นะคะที่
ค่ะ
@fin26 หรือโทรไปที่หมายเลข 020300033 นะคะจะได้มีเสน่ห์แบบพี่เอชัยยาค่ะ
ถามว่า เคยมีโปรนี้ในรายการไหนไหมไม่มี
ไม่เคยเลยครับนี่ผมมาทั้งทีแล้วนะรีบโทรนะครับคุณพ่อคุณแม่คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายอาซิมาซอเจ๊หมวยครับซื้อเลยนะครับบอกเลยนะฮะว่าคุ้มสุดคุ้ม
@fin26 นะคะ FIN fin 26 แล้วก็โทร 020300033 นะคะ ถ้าจบรายการแล้วไม่ได้ของแถม 5 ชิ้นนะคะ เพราะฉะนั้น 1,990 ได้ 7 ชิ้นน้ำหอม 3 โลชั่น 2 สบู่ 2 @fin26 และโทร 020300033 ค่ะ
พี่เองฉีดไม่เลิกเลยค่ะยังอาบน้ำหอมอยู่เลยค่ะ
หอมมาก คุณผู้ชมหอมจริงอ่ะ
อ่ะ
อะไร
ขอบคุณพี่เอนะ
ขอบคุณครับ
วันหลังมาอีกนะสนุกมากพี่
ค่ะ
ที่สุดช่วงหน้า
ค่ะ
สองสาวสวยเชิญมารวยเชิญมาแซบถ้าเห็นพวกเราแวบแวบให้รอดูได้เลย